แนะนำวิธีการใช้งาน saker BABY ALLSOFT Stroller รถเข็นเด็กที่ให้สัมผัสพรีเมียม เนียนนุ่มไม่ระคายเคือง พกพาง่าย เข็นลื่นไม่มีสะดุด ขั้นแรกมาดูกันก่อนดีกว่าว่าในกล่องให้อะไรมาบ้าง หนึ่ง โครงรถเข็น สอง ล้อทั้งสี่ข้าง สาม ราวกันตก สี่ มุ้งกันยุงและแมลง และสุดท้ายถุงคลุมรถเข็น มาดูวิธีประกอบกันค่ะ ขั้นแรกประกอบล้อทั้งสี่ข้างเข้ากับโครงรถ โดยกดล้อแต่ละข้างเข้าไปจนสุด หากต้องการถอดเก็บเพียงกดที่ปุ่มสีเงินด้านข้างล้อ และดึงออกแบบนี้ค่ะ ต่อมาเรามาประกอบราวกันตกกันค่ะ ง่ายมากๆ เพียงดันปลายราวเข้าไปให้ตรงล็อกทั้งสองข้าง หากต้องการนำออกเพียงกดที่ปุ่มด้านข้างและดึงออกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้รถเข็นก็พร้อมใช้งาน พาลูกน้อยไปเที่ยวได้ทุกที่ วิธีการใช้รถเข็นก็ง่ายมากๆค่ะ สามารถเข็นพาน้องไปที่ต่างๆได้เลย และหากจะพับเก็บก็ทำง่ายใน สาม วินาทีเท่านั้น เพียงใช้นิ้วโป้งเลื่อนปุ่มบนราวจับ นำนิ้วที่เหลือกำบริเวณปุ่มด้านล่าง ดันไปข้างหน้า และปล่อย รถเข็นก็จะพับเก็บเองแบบนี้ นำผ้าคลุมมาคลุม และลากเข้าที่ให้เป็นระเบียบ หากต้องการนำมาใช้ก็แค่นำนิ้วโป้งเลื่อนปุ่มบนราวจับ ใช้ฝ่ามือกำปุ่มด้านล่าง และสะบัดรถเข็นไปข้างหน้า จะได้รถเข็นที่พร้อมพาลูกน้อยไปท่องโลกกว้างแล้ว อย่างที่คุณพ่อคุณแม่รู้กัน รถเข็น saker BABY ALLSOFT Stroller เข็นลื่นเข็นง่ายมากๆค่ะ แต่ถ้าจะหยุดก็สามารถหยุดได้ในหนึ่งวิเท่านั้น แค่เหยียบเบรกเท้าแบบนี้เลย ล้อหลังก็จะถูกล็อกไม่ให้ขยับ และสามารถล็อกล้อหน้าเพิ่มความมั่นคงได้ง่ายๆ เพียงพับล้อเข้าด้านใน จากนั้นดึงสลักลงมาด้านล่างทั้งสองข้าง เท่านี้รถก็จะหยุดนิ่ง ไม่ไหลไปตามแรง และช่วยให้ลูกน้อยปลอดภัยค่ะ ในระหว่างเดินเล่นกับลูกน้อย คุณสามารถเลื่อนปิดที่บังแดดได้ง่ายๆ เพราะมีซิปเปิดขยายร่มได้จนสุดเบาะ เหมาะกับเด็กแรกเกิดสุดๆ และถ้าอยากให้ลูกเห็นวิวชัดเจน ก็สามารถนำออกได้ เพียงรูดซิปด้านบน และดึงแกนที่บังแดดออกมา รถเข็น saker BABY ALLSOFT Stroller มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ ถ่ายเทลมได้ดี สามารถเปิดด้านบนออกได้ง่ายๆ ส่วนบริเวณพนักพิง แค่รูดซิปและม้วนเก็บตามขั้นตอนนี้ หากจำเป็นต้องอยู่ในที่มียุงและแมลง ก็สามารถประกอบมุ้งกันยุงเข้ากับตัวรถ เพียงนำมุ้งด้านซิปประกอบเข้ากับซิปบริเวณที่บังแดด จากนั้นรูดซิปติดกันให้เรียบร้อย และคลุมมุ้งปิดกับที่พักขา หากต้องการปรับเบาะเอนนอน เพียงกดปุ่มด้านหลังพนักพิง และรูดเชือกขึ้นตามองศาที่ต้องการตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ล็อกลูกน้อยให้ปลอดภัยทุกการเดินทาง เพียงนำแขนและขาสอดเข้ากับสายนิรภัย จากนั้นปรับสายตามขนาดตัวของลูกน้อยล็อกตัวล็อกทั้งสามด้านเข้าหากัน และสุดท้ายใส่ตัวล็อกเข้าไปในปลอกเพื่อป้องกันการเสียดสีกับผิวหนังลูกน้อย ในระหว่างเดินเล่นกับลูกน้อย คุณสามารถนำของใช้ลูกหรือของจากการช้อปปิ้ง วางไว้ในช่องเก็บของได้ถึง สาม กิโลกรัม คุณสามารถถอดซักทำความสะอาดผ้าหุ้มโครงรถเข็นได้ทั้งหมดเพียงทำตามขั้นตอนนี้ หนึ่ง ถอดที่บังแดดออก ดึงก้านด้านข้างขึ้น รูดซิปออกจากโครง จากนั้นดึงผ้าบังแดดออกจากแกน สอง ดึงราวกันตกออกจากรถเข็นด้วยการกดปุ่มและดึงทั้งสองข้าง สาม แก้เชือกใต้ท้องรถเข็นทั้งสองเส้นออก สี่ ดันที่พักขาขึ้นจนสุด จากนั้นถอดปลอกออกจากโครง นำเอาแกนรองเบาะออก ห้า ขันน็อตบริเวณเชือกออก หก ถอดผ้ารองช่องเก็บของออก โดยการปลดกระดุมทั้งหมด ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการใช้เก็บ และทำความสะอาดรถเข็นเด็ก saker BABY ALLSOFT Stroller ขอบคุณสำหรับการติดตามมาจนจบคลิป หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน สามารถสอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ